แม่ก็อยากให้กลับเร็วๆเลยครับ
อืม
เจอหน้าลูกแล้ว ก็วันแม่ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับก็ คิดถึงแม่ตลอดนะครับวัน เหมือนวันปกติทั่วไปบอก แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมัน แต่มันก็หายมันเป็นหน้าที่เฉยๆคิดถึงแม่รักแม่
แล้วปกติทุกปีน้องมิกได้มีพวงมาลัยไปให้คุณแม่ทุกปีไหมคะ
ก็ถ้าไม่ติดภารกิจก็ได้ไปครับผมถ้าอยู่บ้านด้วยก็ได้ไป
ก็อยากจะให้น้องมิกส่งผ่านความรักทางคลิปวิดีโอ อยากให้น้องมิกพูดอะไรกับคุณแม่นิดนึงค่ะ
ครับผมก็ รักแม่ครับผมคิดถึงแม่ กลัวไม่ไม่ต้องเป็นห่วงมากครับทีนี้มัน มันก็เป็นอุบัติเหตุ เล็กๆน้อยๆแต่มันก็หายครับผมเป็นหน้าที่ คิดถึงแม่ครับเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลจะไปหาแม่ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ปีที่แล้วได้ไปเยี่ยมคุณแม่ไหมคะ
ปีที่แล้วก็อาจจะเลทนิดนึงครับ เพราะว่าเป็นช่วงสถานการณ์โควิด แต่ก็ยังไงก็ไปครับ
อืม
ก็คือไปทุกปี ยังไงก็ผมต้องไปทุกปีให้ได้ครับ
แล้วคุณแม่ได้โทรคุยบ้างไหมคะ
โทรคุยตลอดครับโทรคุยทุกวัน
คุยกันตลอดเลยใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้เจอ
ครับผม ก็ไม่กล้า ผมไม่กล้าให้แม่มา เพราะว่าผมกลัวแม่จะติดติดเชื้อโควิดด้วย แล้วก็ถ้าผมขอขอเสี่ยงขอเสี่ยงคนเดียวดีกว่า
อืม
อย่างเงี้ยครับ
คุณแม่คงห่วงน่าดูเลยเนาะ
ก็ แกไม่พูด แต่น้ำเสียงแกก็ออกครับ ผมฟังแกออก เหลือแม่คนเดียวแล้วนะพ่อพ่อเสียไปตั้งแต่ปีสี่สองแล้ว
อืม
ครับผมก็เลยว่าเหลือแกคนเดียวก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดเอา
เนื่องในโอกาสวันแม่นะครับ ปีนี้ผมติดภารกิจเลยไม่ได้ไปไหว้แม่
สูง
ขอบคุณแม่ที่กำเนิดผมมานะครับ ขอบคุณมากครับ ที่ผมนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับ
อืม
ไม่ได้โดนจุดสำคัญอะไร
อืม
ครับผมเขาเผาเผาพวกกลวยยางครับ
อืม
แล้วจังหวะที่เดินไปอ่ะมันมีช่องทาง ที่เป็นเป็นช่องโหว่อะครับ พวกผมก็เลยไปปิด ปิดแล้วก็ตั้งแนว ตั้งแนวโล่เรา แล้วมีมีมีผู้ชุมนุมอะครับ อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งข้างในอะครับ มันมืด เขาก็ยิงประทัดยิงหัวน็อตลูกแก้วมาครับ แล้วผมไม่รู้ว่าเขายิงอะไรมา เป็นเสียงพลุมาปึ้งผมก็ล้มลงเลย
อืม ตอนนั้นเจ็บไหม
เจ็บครับเหมือนมีของแข็งมากระแทกครับ
อืมเดินไม่ไหวเลยทรุดเลย
ล้มเลยครับ ล้มทั้งยืนเลย
ได้
ร้องไห้เลย อยากจะมาแต่มาไม่ได้ครับ คนคิดมาก ไม่อยากมีอะไร ไม่อยากจะบอกว่าแกเป็นคนคิดมาก